อยู่ที่ใจเขาบุญนี่บริบริเกียวกับาท่านหน่อยท่านลายเกียวกับใจบางคนนี่ใส่บาตรไปเคืยนนึงเพียงเมิดโอ้บุดีใจขั้นขั้นมาบุดีใจบุญเลยบรได้ห่าแต่ขั้นว่าใส่ไปเมิดอไรเมิดกระยาสาถุกพรามมีสมนีบุญได้บัดนี้ขั้นเลือ ใส่เรือเลยดีใจนะพอพ่อเขาไล่ไปิดหัวคันเขาเจ้าผู้พ่อเ่ยเขาจจบาบริบุญไปนั้นเขาต้องยังกระยาเขาเห็นแล้วเขาก็สซาธุบบุญของเขาหน่อยกระยาเป็นบุญของเขาซาธุเอาเป็นแบบเป็นความพอใจของเขาเพราะฉะนั้นไปน้ำกันนี่บางเที่โม่ท่านแสนหนึ่งเขาท่านซาพันกับบห้อายมูอ บบไฮตํามคอยน้อยอย่างเขาก็บุญเฮาซเนียเฮากับาธุของเฮาแล้วก็เฮดโมท่าเซนนึงเขากับาตุนาหมุอีเขาก็ได้บุญช่องต่อนอฉะนั้นบุญคือความดีใจแต่บุญคือความดีใจดีใจร้ายได้บุญหลายดีใจมือนึงบุญคุมมือหนึ่งดีใจตลอดที่ว่าคนบุญฉะนั้นจึงว่าเฮดบุญจึิง เวลาไปเฮ็ดบุญเนี่ยเพิ่จยิงงห้มีการใยพระหับศีลนเพื่อหายใจเขาดีน้อมสู่คุณพระพุทธธรรมพระทรง์แล่คกรให้รทางอาศีบริสุทธิ์แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดอยู่เฮือนน่ะกระโบจะเป็นไหวยพระทับศีนเฮาสิทาาจิตแล้วเฮาตั้งใจใส่บาทแล้วมันกลเป็นกุศลแล้ว